กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ประจำเดือนเมษายน 2566 ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับและข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่กำลังรอคอยสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดรุ่น2ของช่องหัวใจนาคาของเรานะครับตอนนี้ทางช่องหัวใจนาคาของเราได้ทำพิธีจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยครั้งนี้พิธีค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับโดยมีเกจิอาจารย์ทางสายเหนือนะครับที่เด่นในเรื่องของด้านพุทธคุณเมตตามหานิยมเกี่ยวกับเรื่องของสีผึ้งโดยตรงนะครับรวมไปถึงครูบาอาจารย์จากสายใต้เขาอ้อนะครับที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวว่านนะครับได้มีโอกาสมาอธิษฐานจิตปลูกเสกสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะบูชาสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านทั้งหมด108ชนิดนะครับเพื่อดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมให้กับตนเองนะครับใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชื่นชมนอกจากใช้เกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับเรื่องของด้านค้าขายเจรจาว่าความค่อนข้างเด่นดีนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดวงการงานการเงินความรักภายในคลิปพร้อมกันได้เลย ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์นั้นคุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลักนั่นเองนะครับในช่วงของต้นเดือนนะครับดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานปรากฏขึ้นค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นมุมตีโกนถึงลัคนานะครับเป็นมุมที่ดาวนั้นส่งพลังมาถึงตัวของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่ทำอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเกณฑ์สำเร็จดีมีวาสนาดีนะครับและสุภาเนี่ยยังหมายถึงชื่อเสียงความโด่งดังนะครับชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะมีความสุขสมหวังเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับแต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งจิตใจยังคงดูวุ่นวายอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับอาจจะมีการแปรปรวนเรื่องของอารมณ์นะครับหรือว่าบางทีนะครับอาจจะมีอะไรต่างๆเนี่ยมากระทบกระทั่งจิตใจและช่วงนี้คุณจะเซนซิทีฟหวั่นไหวง่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อดีคือดาวพระอาทิตย์นั้นนะครับมีดาวพฤหัสอยู่ร่วมด้วยนะครับคู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับ มีเกณฑ์จะมีกัลยาณมิตรนะครับมีเพื่อนหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่อยู่แดนไกลนะครับกลับมานะครับหรือว่าอาจจะมาคอยช่วยคุณนะครับเรื่องของการทำงานการหาเงินต่างๆเนี่ยอาจจะมีข่าวดีจากแดนไกลแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือสุขภาพของคุณนั่นแหละด้วยความที่ดาวประจำตัวมาตกมรณะนะครับให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบสายตานะครับเกี่ยวกับระบบธาตุไฟภายในร่างกายให้ดีละกันนะครับและในช่วงของวันที่8เมษายนนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานของชาวราศีสิงห์จะมีการโคจรออกจากเรือนภพแห่งความสำเร็จโคจรย้ายมาอยู่ที่เรือนภพกัมมะนะครับเป็นบ้านของดาวพระศุกร์โดยตรงนะครับทำให้เรื่องการงานนะครับจะกลับมามีความมั่นคงดีสุดในรอบ12เดือนก็คือในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่คุณจะมีความก้าวหน้านะครับมีโอกาสความสำเร็จและมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามานะครับรวมไปถึงใครที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับสร้างความท้าทายใหม่ๆให้กับตนเองเนี่ยนะครับมันจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วก็มันมีเกณฑ์เรื่องของความสำเร็จความมั่นคงเข้ามาในชีวิตการงานของคุณนะครับและยิ่งในช่วงของเดือนพฤษภาคมดาวการงานจะโคจรไปอยู่เรือนลาภะโชคลาภนะครับช่วงพฤษภาจะเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคก้อนใหญ่ที่มาจากการทำงานปรากฏขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดือนเมษาเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ชาวราศีสิงห์จะเริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างที่บอกเลยว่าการงานของคุณจะมีความมั่นคงนะครับงานที่ทำต่างๆเนี่ยที่มันยังค้างคาอยู่นะครับหรือว่าที่กำลังจะดำเนินการกำลังที่จะทำเนี่ยมันมีเกณฑ์สำเร็จอยู่แล้วนะครับหรือใครที่กำลังรอคอยโปรเจกต์งานใหญ่ๆอยู่ก็จะมีโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามานะครับส่วนสำหรับใครที่ต้องการจะหางานใหม่สมัครงานใหม่นะครับเนื่องจากดาวการงานเนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานที่มั่นคงตั้งแต่8เมษายนเป็นต้นไปจะได้งานที่ดีนะครับดั่งใจอย่างที่คุณหวังเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับดวงการงานค่อนข้างดีไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับและในช่วงของวันที่14เมษายนดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์จะโคจรออกจากเรือนมรณะนะครับมาสถิตที่เรือนภพสุภะเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จนะครับในตรงนี้ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับจะเริ่มกลับมามีความมั่นอกมั่นใจนะครับมีความกล้าในการตัดสินใจนะครับรวมไปถึงเรื่องสุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับเนื่องจากดาวพระอาทิตย์มาอยู่ที่เรือนภพแห่งความสำเร็จเนี่ยนะครับเขาได้ตำแหน่งมาตรฐานหนึ่งที่เรียกว่าอุดรองจากมหาอุดนั่นเองนะครับซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงเกียรติชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จความสูงส่งในชีวิตนั่นเองนะครับทำให้ดวงชะตาชาวราศีสิงห์นั้นนะครับจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าความสำเร็จชื่อเสียงความโด่งดังต่างๆจะมีเข้ามาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าจุดเสียมันก็มีเหมือนกันเนื่องจากว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับและดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับพอมันมาอยู่ร่วมกันเนี่ย18มันเป็นคู่สุริยคาตนะครับชาวราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาการทำงานนะครับที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ต้องระวังผู้หญิงถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังผู้ชายนะครับมักจะมีเหตุปัญหาทะเลาะกันโดยเฉพาะเรื่องของอุดมการณ์ความคิดเห็นบางอย่างที่มันไม่ลงรอยกันเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นแสงสว่างดาวพระราหูคือเงามืดขาวกับดำมาเจอกันมาปะทะกันมันมีเกณฑ์จะมี เรื่องของความลับหรือว่าอะไรที่มันไม่ถูกครรลองคองธรรมจะถูกเปิดเผยทำให้ชัดเจนทำให้สว่างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังถ้าเกิดคุณมีความลับความลับคุณจะรั่วไหลหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แล้วนะครับก็ต้องระวังการไปล่วงรู้ความลับคนอื่นจนอาจจะทำให้เขานั้นรู้สึกไม่โอเคไม่พอใจตัวคุณได้นั่นเองเนาะอันนี้ชาวราศีสิงห์ถ้าเป็นไปได้ด้วยความที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดนะครับแปลว่าเกียรติชื่อเสียงสูงส่งนะครับค่อนข้างจะมีความมั่นใจแต่ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยในเวลาเข้าหาคนนะครับบางทีก็อย่ามั่นใจตนเองจนเกินไปมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาหมั่นไส้คุณเอาได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ถ้าถามเรื่องการงานโดยตรงนะครับดาวการงานเดินดีไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับเพียงแค่ระวังการทำงานร่วมกับคนนะครับแล้วก็เรื่องของการทำงานแบบมีหุ้นส่วนแล้วก็เรื่องของเพศตรงข้ามไว้เท่านั้นเองเนาะก็ฝากชาวราศีสิงห์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยอันนี้ผมแนะนำหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับเป็นดาวธาตุน้ำเป็นน้ำฝนน้ำที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วนะครับให้หาโอกาสไปทำบุญถวายน้ำดื่มสะอาดนะครับสัก21ขวดทำบุญในวันศุกร์ได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็ฝากถึงเคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับดวงการงานนะครับส่วนเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์การบูชาวัตถุมงคลนะครับเพื่อช่วยเสริมดวงวาสนาความสำเร็จด้านการงานนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยแนะนำบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับเมื่อพูดถึงบ่วงนาคบาศเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นชื่อจากตำนานของบ่วงนาคบาศในฐานะของศรอินทรชิตนะครับที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้เมื่อยิงออกไปนะครับก็จะกลายเป็นงูนั้นไปรัดศัตรูนั่นเองนะครับตามตำนานโบราณเนี่ยจึงยกให้บ่วงนาคบาศเนี่ยเป็นสุดยอดพุทธคุณที่เด่นในเรื่องของด้านโชคลาภนะครับและก็เรื่องของการป้องกันภัยในตนเองนะครับเรียกว่าใครที่บูชาบ่วงนาคบาศอยู่เป็นประจำจะช่วยในเรื่องของความร่ำรวยนะครับด้านการเสี่ยงโชคการทำมาค้าขายการทำมาหากินก็ล้วนแล้วแต่จะสร้างทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าหาตัวนะครับทั้งยังเชื่อว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากร้ายกลายเป็นดีนะครับหากต้องเจออุปสรรคปัญหานะครับหรือว่ามีศัตรูคู่แข่งมักจะได้รับชัยชนะอยู่เหนือสิ่งนั้นเสมอนั่นเองนะครับสำหรับใครที่บูชาบ่วงนาคบาศอยู่เป็นประจำนะครับด้วยความเชื่อที่ว่ารูปลักษณ์เป็นงูกินหางจะทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดด้วยนะครับยังไงเรื่องการงานเนี่ยผมแนะนำนะครับชาวราศีสิงห์บูชาบ่วงนาคบาศแล้วจะดีแก่ดวงชะตานะครับ ดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับคุณมีดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภาที่แปลว่าการเงินหลักนะครับและดาวพระพุธยังเป็นเจ้าเรือนภพลาภาที่แปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษอีกด้วยนะครับในช่วงของตลอดเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระพุธไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยนะครับสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะอย่างเดียวเลยเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จนะครับแถมยังทำมุมตรีโกณถึงลัคนานับจากเรือนตนุไปที่เรือนสุภะมันนับได้5ช่องนะครับในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นมุมตรีโกณถึงลัคนานั่นเองนะครับเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวคุณทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับก็จะได้รับอานิสงส์จากดาวการเงินที่ส่องแสงมาถึงตัวคุณนี่แหละนะครับทำให้ดวงการเงินนั้นค่อนข้างดีนะครับเป็นช่วงของการที่จะมีผลประโยชน์กำไรด้านการเงินความสำเร็จด้านการเงินก็มีเข้ามาค่อนข้างดีนั่นแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของความวุ่นวายมันมีอยู่อย่างนึงนะครับเกณฑ์ก็คือว่า ด้วยความที่ดาวพระพุธนั้นเจอกับดาวพระราหูนะครับในทางโหราศาสตร์หรือว่าวิชาเลขศาสตร์เนี่ย48นะมันเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่หนี้สินนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังนะครับเพศตรงข้ามอย่างที่บอกเลยนอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องของการเงินก็ยังคงต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามหรือว่าแฟนคนรักคู่ครองให้ดีๆนะครับมักจะนำเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินมาสู่ชาวราศีสิงห์ได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับช่วงนี้งดทำธุรกรรมด้านการเงินนะครับมีเกณฑ์จะเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีโอกาสจะมีปัญหาปวดหัวนะครับเรื่องหนี้สินของเพศตรงข้ามนะครับเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินและคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือหรือว่าไปแก้ไขอะไรปัญหาของคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับเลยทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างปวดหัววุ่นวายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ในเรื่องดีๆอย่างที่บอกเลยนะครับดาวพระพุธยังคงตีโกนถึงลัคนานะครับในเรื่องของการหาเงินนั้นต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ยังคงหาได้ค่อนข้างดีนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคเงินก้อนใหญ่หล่นทับตัวอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับที่เรือนภพลาภะนั้นนะครับมีดาวพระอังคารมาสถิตอยู่แล้วนะครับดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะครับสุภะแปลว่าความสำเร็จนั่นเองนะครับดาวแห่งความสำเร็จมาทับเรือนโชคลาภนะครับและดาวพระพุธเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จทางโหราศาสตร์เขาได้มาตรฐานเกณฑ์หนึ่งที่เรียกว่ามาตรฐานเกษตรแรกเรือนกันนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับดาวพระพุธกับดาวพระอังคารพอสลับบ้านกันอยู่นะครับก็กลับมาได้ตำแหน่งมาตรฐานหนึ่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะครับทำให้เรื่องการเงินชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูมีเกณฑ์จะมีโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับนอกจากการเสี่ยงโชคการลงทุนการทำงานก็มีโอกาสได้เรื่องของโบนัสค่าคอมเงินพิเศษต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงเรื่องของการหาเงินนะครับมีเกณฑ์จะร่ำรวยสมหวังมีโชคก้อนใหญ่หล่นทับตัวอยู่แล้วนะครับผมและในช่วงของวันที่ 14 เมษายนนะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์จะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภะนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับเป็นคู่เอกสารคู่ประชาสัมพันธ์นะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคความสำเร็จด้านการเงินเข้ามาค่อนข้างดีนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นมุมตีโกนด้วยนะครับและดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวการเงินนะครับแถมดาวการเงินก็ยังได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแรกเรือนอีกนะครับเขาเรียกว่าได้โชคถึง3ชั้นเลยทีเดียวนะครับชาวราศีสิงห์ทำดีๆนะครับมีเกณฑ์จะร่ำรวยสำเร็จสมหวังเรื่องของการหาเงินหาทองแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการเก็บเงินนะครับมักจะถูกเบียดเบียนถูกหลอกหรือว่านะครับมีเหตุเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับเกี่ยวกับการเงินที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคนรักนะครับรวมไปถึงธุรกิจการงานถ้าเกิดใครทำธุรกิจนะครับแบบมีหุ้นส่วนก็ต้องระวังให้ดีๆนะครับจะมีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์กำไรรายได้เกี่ยวกับการเงินจากการทำงานแบบมีหุ้นส่วนได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากชาวราศีสิงห์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับและในช่วงของวันที่ 19 เมษายนนะครับอันนี้ดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรมาอยู่สุภะนะครับซึ่งดาวพฤหัสจะเสวยตำแหน่งหนึ่งที่เรียกว่ามาตรฐานราชาโชคนะครับดาวปุตตะมาอยู่สุภะชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์จะมีข่าวดีนะครับโชคดีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินนะครับมาจากบุตรบริวารลูกน้องนะครับช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะมีบริวารลูกน้องนะครับเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการหาเงินนะครับเนื่องจากว่าดาวบริวารเนี่ยได้ราชาโชคนะครับและที่สำคัญคือดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์พอมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่คู่วิชาการนะครับชาวราศีสิงห์ใครที่ต้องการจะศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถให้กับตนเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับหรือว่าการศึกษาเพื่อการทำงานต่อยอดความสำเร็จด้านการงานหรือว่าการหาเงินช่วงนี้คุณจะสมองปลอดโปร่งนะครับค่อนข้างที่จะดีเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเติมทักษะความรู้ความสามารถให้กับตนเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เรื่องการเงินดาวการเงินเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับเป็นคู่ที่ส่งผลสนับสนุนเกื้อกูลกันดีนะครับแต่มีเหตุที่ต้องเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามเพราะดาวพระพุธเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับก็ต้องฝากเรื่องระวังไว้ตามนี้ละกันส่วนเรื่องของการหาเงินหาทองมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังร่ำรวยอยู่แล้วนะครับผมการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงนะครับด้วยความที่ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวธาตุน้ำเหมือนกับดาวพระศุกร์เลยนะครับแต่ว่าธาตุน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นธาตุน้ำที่เป็นน้ำใช้นะครับน้ำคลองน้ำมหาสมุทรนะครับจะแตกต่างจากดาวพระศุกร์ที่เป็นน้ำฝนน้ำสะอาดเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการเงินเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นน้ำมหาสมุทรก็คือน้ำใช้ทั่วไปก็เลยต้องไปทำบุญเกี่ยวกับการทำบุญชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดนะครับหากทำบุญให้ทำในวันพุธนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลข17นะครับเนื่องจากเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองส่วนเรื่องของการกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการบูชาวัตถุมงคลเพื่อช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับการเงินนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยผมแนะนำบูชาเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่าปู่เวสสุวรรณนั่นเองนะครับเนื่องด้วยพระนามของปู่เวสสุวรรณนะครับสุวรรณเนี่ยแปลว่าทองนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหรือว่าปู่เวสสุวรรณที่เรารู้จักเนี่ยท่านเป็น1ใน4ของท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับที่ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาแล้วก็มีความใกล้ชิดกับมนุษย์โลกเรามากนะครับเพราะท่านต้องทำหน้าที่เรื่องของการปกป้องคุ้มครองนะครับสัตว์โลกนะครับแล้วก็ปกครองอสูรด้วยเนาะนะครับและพระนามของท่านเนี่ยคือเกี่ยวกับความร่ำรวยโดยตรงเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณหมั่นขอพรท่านนะครับสวดบูชาท่านนะครับหรือว่ามีวัตถุมงคลนะครับที่เป็นรูปลักษณ์ท่านพบติดตัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะเสริมความร่ำรวยนะครับเสริมความมั่งคั่งด้านการเงินโดยเฉพาะใครที่มีอุปสรรคปัญหาด้านการเงินเก็บเงินไม่อยู่นะครับบูชาปู่เวสสุวรรณขอพรปู่เวสสุวรรณอยู่เรื่อยๆจะสำเร็จสมหวังดีเป็นอย่างมากเนาะนะครับส่วนสำหรับใครที่สนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลกับช่องหัวใจนาคาของเรายังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับคุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิ ที่แปลว่าคนรักคู่ครองนะครับซึ่งแน่นอนว่าดาวพระราหูนั้นไปอยู่เรือนภพสุภานะครับถ้ามองเผินๆก็คือดีนะครับดาวอะไรก็ตามที่ไปอยู่สุภาเนี่ยจะส่งผลในด้านแห่งความสำเร็จเสมอเนื่องจากเป็นเรือนภพที่ส่งผลเกี่ยวกับความสำเร็จโดยตรงนะครับทำให้คนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามานะครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องขอบอกว่าอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเรื่องของบุคคลที่3มือที่3หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการเงินหนี้สินต่างๆนะครับที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นวุ่นวายได้นะครับส่วนที่เรือนปัตตานีนั้นแน่นอนนะครับชาวราศีสิงห์นะครับสิ่งนี้ก็คืออาจจะต้องระวังกันแหละก็ต้องเตือนกันเนาะก็ต้องขอพูดตรงๆเนื่องจากดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริมาทับเรือนปัตตานีนะครับดาวอริเนี่ยหมายถึงอะไรอริก็คืออุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งนะครับหรืออะไรที่มันไม่ดีต่างๆเนี่ยก็คืออริทั้งหมดเลยนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยความรักเริ่มจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นละนะครับจากนี้ไปประมาณ2ปีครึ่งชาวราศีสิงห์เรื่องของดวงความรักนะครับเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องท้าทายความรู้สึกตนเองนะครับและก็เรื่องของคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามต่างๆจากนี้ไปอาจจะไม่ส่งผลดีเหมือนกับปีที่ผ่านมาพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าความรักจะไม่ดีเลยนะครับมันก็มีเรื่องดีๆอย่างที่บอกว่าดาวความรักไปอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันก็มีเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็พยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆซึ่งกันและกันนะครับพยายามเติมความหวานใส่ใจซึ่งกันและกันพากันไปเที่ยวพักผ่อนนะครับเวลาแฟนทำอะไรผิดก็พยายามให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับมองโลกในแง่ดีเข้าไว้แล้วความรักของคุณจะสดใสนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของความวุ่นวายเนี่ยนะครับมันจะมีมาเพิ่มเติมนิดนึงก็คือช่วงของวันที่14 เมษายนนะครับด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะโคจรไปอยู่เรือนภพสุภาเจอกับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคาตกันช่วงนี้แหละชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนเนื่องจากดาวประจำตัวของคุณนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดรองจากมหาอุดนะครับมันจะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างใจร้อนนะครับมีความกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้นแหละนะครับแต่ว่าเวลาทำอะไรเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรแบบผีผาบางทีสิ่งที่คุณเห็นนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่เป็นจริงตามนั้นก็ได้นะครับแต่ทีนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นคู่สุริยคาตเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเรื่องของความเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะไปล่วงรู้ความลับของแฟนหรือว่าคู่ครองด้วยนะครับแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยสำหรับใครที่มีเสน่ห์อยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องของบุคคลที่3มือที่3เข้ามาทำให้ครอบครัวของคุณนั้นหวั่นไหวสั่นคลอนได้นะครับส่วนสำหรับใครที่โสดอยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับการเข้าไปเป็นมือที่3ของคนอื่นด้วยนะครับหากมีคนเข้ามาเยอะนะครับก็ต้องพิจารณาดูเป็นคนๆไปนะครับแล้วก็อย่าจับปลา2มือเนื่องจากช่วงนี้ดาวมันกระจุกรวมตัวกันอยู่เยอะนะครับมันจะทำให้มีปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการจับปลา2มือและก็เรื่องของบุคคลที่3มือที่3เข้ามานั่นเองอันนี้ก็ฝากชาวราศีสิงห์ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีสิงห์ให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเช่นชำระค่าไฟถวายเทียนพรรษาถวายหลอดไฟนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนนะครับขอให้ลงท้ายด้วยเลข12เนาะเพราะเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพคนรักคู่ครองนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลเสริมดวงหรือว่าการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยผมแนะนำนะหาโอกาสไป บูชานะครับเกี่ยวกับนาคเกี้ยวนะครับบูชานาคเกี้ยวนะจะช่วยเสริมดวงด้านความรักโดยเฉพาะคนโสดนะครับสำหรับใครที่โสดมานานแล้วนะครับบูชานาคเกี้ยวเนี่ยจะได้เจอกับสายยานบารมีเดียวกันนะครับทำให้คุณนั้นได้เจอกับคู่แท้นะครับเป็นคนรักคู่ครองของคุณจริงๆนะครับที่มีสายสัมพันธ์ร่วมกันมาในอดีตภพอดีตชาติส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับและก็โดยเฉพาะจากนี้ไป2ปีเนี่ยดาวอริมาทับเรือนคนรักจะมีเหตุทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายขึ้นนะครับยังไงบูชานาคเกี้ยวเนี่ยจะทำให้ความรักของคุณนั้นรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนกับนาคที่เกี้ยวกันนะครับไม่ห่างกันไปไหนไม่จากกันไปไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากถึงเคล็ดลับดีๆนะครับเกี่ยวกับการเสริมดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ